สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบในช่วงแรกของมือวันที่สิบสี่เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะในคลิปนี้มีสองแนวทางนะคะที่แอดได้นำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันค่ะกสิมีแนวทางจากคุณแม่มีนบุรีนะคะแล้วก็อาจารย์เคยทำได้นะคะซึ่งทั้งสองแนวทางสองอาจารย์นี่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเข้าทั้งสองท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้ค่ะทั้งสองแนวทางทั้งสองอาจารย์นะคะโค้งสุดท้ายแนวแนวทางเพิ่นสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเบิ่งแล้วรวยและ เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะ
มาติดตามโค้งสุดท้ายนะคะวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้า
โค้งจ้ะโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายเด้อมื้อนี้
จ้า
อ่าโค้งสุดท้ายแม่ค่ะเบิ่งเบิ่งแล้วก็ยังอยู่คือเก่าแหละแต่ว่ามันเน้นย้ำ <laughs> มาเน้นย้ำให้อ่าบนก็ยังวิ่งเจ็ดคือเก่าอ่า
ได้ค่ะ บน
วิ่งกัน
บนวิ่งเจ็ดเนาะไม่นี่อันนี้หนูจดไม้เลยนะคะ
อ่าวิ่ง อ่า จ้ะเหมือนเดิมแต่แต่ลองไว้แน่คือสอง
ค่ะ อ่าบนนี้
วิ่งเจ็ดคือเก่าเด้อจ้ะ
อ่าอันบนมีกับเจ็ดกับสองแต่ว่าเน้นเจ็ดร่องสองนะคะแม่นิดคะ
จ้ะ จ้ะ เน้นเจ็ดจ้าค่ะแต่มาคุกแม่ก็คือเก่าเด้อมาคุกแม่ก็ได้
มาครบค่ะ
อ่า จ้ะมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
มาครบบนเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามค่ะ
อ่ะ จ้ะ จ้ะ สองสามเหมือนเดิมหลักร้อยค่ะหกเจ็ดแปดเหมือนเดิม
หลักร้อยหก
หกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
มาแล้วค่ะแม่สิให้เหลือเจ็ดสองกับแปดสอง
เจ็ดสอง
มีเจ็ดสองกับแปดสอง
มื้อนี้เนาะเน้นเน้นเน้นให้
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะเหลือสองตัวเจ็ดสองกับแปดสองจับคู่จับคู่แม่ก็ยังคือเก่าแม่ให้ตอนนั้นไปแปดเจ็ดแปดสองเนาะแม่ให้ไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดเจ็ดแปดสองแล้วก็อันเดียวกันเลยแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดสองแปดเจ็ดสองจ้ะแล้วก็แม่สิกันไว้แน่กันกันสามตัวไว้อีกชุดอีกสองชุด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง
จ้า
หนึ่งแปดสอง
ค่ะ
อ่ะตัวกันแต่ตัวเน้นแม่น่ะเจ็ดแปดสอง
ค่ะ
หรือว่าแปดเจ็ดสองนี่แหละ
อืม
เจ็ดแปดสองแปดแค่นี้อ่าแต่ว่าตัวตัวกันไว้น่ะหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดสองแม่กันไว้น่ะ
อืม ค่ะได้
อ่า อ่าจ้ะ
แต่ว่าอันซุมที่จับคู่คลิปแรกนี่ก็บ่ได้ตัดออกเพียงแต่ว่ามื้อนี้มาเน้นให้เนาะค่ะแม่นิดเนาะ
อันนี้เป็น อ่า อ่ามาเน้นให้แต่ว่าอันแม่ก็เอามาจากนี่แหละ
ได้ค่ะ
มาจากโคกบนนี่แหละ มาจากโคกบนอ่าถ้าเพิ่นมัดเพิ่นก็จับเอาโลดในมาโคกบนน่ะ
ค่ะ
มันมีทั้งสามตัวสองตัวเลยในมาโคกบนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่แม่ก็มาจับให้เหลือแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดสองแต่แม่ไปกันไว้กันในมาโคกกันในมาโคกหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็หนึ่งแปดสอง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
จ้ะ
เพิ่นอยากตัดเลขในสามตัวแม่นี่ก็มันก็ออกมาในเนี่ยคือเก่า
ค่ะ
อ่าอันนี้ล่าง
ค่ะ
อ่าล่างแม่นี่วิ่งสาม
ค่ะ
อ่าลองแปด
รองแปดค่ะ
แม่วิ่งสามเน้นที่สามเด้ออ่า
ค่ะ
อ่าเน้นที่สามสามแปดกับสามเก้า
สามแปดกับสามเก้ามื้อนี้ที่เน้นนะคะ
เก้าอ่าแม่เน้นไปที่สามเก้า
ค่ะ
อ่าอันมาครบล่างแม่ยังคือเก่าเด้อ
มาครบลาง
ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้า
หนึ่งสองสามแปดเก้านะคะ
อ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง
อ๋อ ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้า
อ๋อ ค่ะค่ะ
มาครบมาครบจ้ะ
จ้า
อันนี้เป็นมาครบจ้ะ
ค่ะ
แม่กันนี่นะแล้วตัวเดียวคือสามเก้า
อืม จ้าแม่นิด
จ้ะ แต่แม่ให้ไปจะให้ไปสามแปดกับสามเก้า
ค่ะ
ค่ะค่ะกับสองตัวนี้กับพ่อๆกันอะไรสองตัวนี้นะ
จ้า
จ้า
สองตัวนี้ก็พอๆกัน
นี่เท่านี้แหละค่ะค่ะมันก็มาพ่อๆกันแต่ว่าสามเก้าสิมาอันนั้นกว่า
สิมาแห้งกว่าจักหน่อยติค่ะ
มาแห้งกว่า ค่ะอ่า
ค่ะแม่นิด
ค่ะ ค่ะ
อืมมื้อนี้คือชุดเน้นเนาะค่ะเนาะชุดอันเก่านี่ก็ผู้ใดมักก็เอาไว้คือเก่าแต่ว่าชุดเน้นนี่คือมื้อนี้
ค่ะวันนี้ ได้ ไว้อ่าเอาไว้ที่เก่าสุดเต็มแม่น่ะยังอยู่คือเก่าสุดเต็มแต่แม่มาเน้นมาเน้นมาย้ำให้ก็คือเอามาจากมาคุกไปแหละมันสิมาในคุกแม่น่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละอ่ามาคุกยังคือเก่าจ้า
อืม ค่ะแม่นิด
มีแค่นี้แหละจ้า
เอาอัน
อ่า
อันคนข้างบ้านแม่นิดเพิ่น
ค่ะ
ตัวใดหนักแล้วคะตอนนี้
ค่ะนักบ่
ค่ะเพิ่นหนักตัวใด
บนหรือล่าง
ทั้งสองเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นของเพิ่นนี่ค่ะคือกันเนาะเขาเอาของแม่นิดไปใส่นี่เนาะของแม่นิดไปเบิ่งเนี่ย
มีของบ่ จ้ะ จ้ะมันคือกันยังยังอยู่คือเก่าค่ะยังอยู่คือเก่ามันคือกัน
อ๋อ แต่แต่ว่าผู้นั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อตัวใดหนักค่ะแม่นิด
จ้ะ ค่ะ อ๋อ อันเพื่อนแม่น่ะบ่
แม่นที่เพิ่น
เพื่อนแม่น่ะบ่
จ้า
เพิ่นก็มักกับแม่เป็ดอันอันแปดเจ็ดสองกับแปดไปกับมาเพิ่นว่ะ
อ๋อ อืมเพิ่นมัก
กลับไปกับมาเพิ่นว่ะ
เพิ่นมักคู่นี้เนาะค่ะเนาะ
แล้วก็เพิ่นเพิ่นก็มักอ่าเพิ่นก็มักตัวรองของแม่น่ะว่าหนึ่งน่ะหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดสองเพิ่นว่าเพิ่นตัดเล่นพร้อมเพิ่นว่าเพิ่นตัดเล่นหกหางเพิ่นว่าเพิ่นตัดเล่นแล้วเพิ่นก็ตัดออกมาสองตัวพร้อมเพิ่นมักอันหนึ่งเจ็ดก็มักเพิ่นว่าหนึ่งแปดก็มักเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นตัดเล่นเบิดเลยเพิ่นว่า
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
อ่าเพิ่นตัดเล่นเบิดเลยตัดเล่นสองตัวก็ตัดเล่นเบิดเลยเพิ่นว่าเพิ่นบอกแม่น่ะ
อืม จ้ะ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดแบบนี้หนึ่งสองสองหนึ่งเพิ่นตัดเล่นเบิดเลยเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นทุนหลายช่วงช่วงนี้เพิ่นทุนหลายแล้วเนาะเพิ่นทุกงวดเนาะค่ะแม่นิด
ที่เพิ่นเคยซื้อน่ะ จ้าเพิ่นพูดหลายเพิ่นตัดเล่นเบิดเลยเพิ่นว่า
อืม
อืมจ้า
จ้ะ
อ่า
ก็รอบคอบก็รอบคอบอยู่เนาะค่ะแม่นิดเนาะ
จ้า จ้าเพิ่นรอบคอบจ้ะ
อืม
จ้าเพิ่นจ้าเพิ่นก็บอกแม่ว่าคือกันคือกันเพิ่นว่า
เต
เพิ่นมาถามแม่อ่า
วัง วังหนึ่งงวดวังหนึ่งแล้วก็ได้สามตัวพุ่นเนาะแม่นิด
อ่า จ้าเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาได้มาคู่บุญแม่นั่นแหละเอามาได้คู่บุญแต่ว่า
ค่ะ โอ้
เออ บางที่บางคนก็สิจับบ่ถูกบางคนก็จับถูกเพิ่นว่ามันแล้วแต่เนาะแล้วแต่ดวงเนาะอ่า
จ้ะ อืม
แม่ก็เลยถามเพิ่นแล้ว เพิ่นก็บอกว่านี่แหละตัดเล่นเพิ่นว่า
โอ้นี่ติค่ะ
ตัดเล่นเพิ่นว่าเพิ่นตัดแม่นี้จ้าเพิ่นบอกแล้วงวดนี้ก็ได้
อ๋อค่ะค่ะแม่นิดได้ค่ะ
อืม จ้าค่ะสรุป
จ้าจ้าจ้าอ๋อแม่นิดขอบคุณแม่นิดหลายๆมื้อนี้นะคะ
จ้าจ้า จ้าจ้าค่ะ
จ้าจ้าแม่นิดค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอเฮงๆเด้อรวยๆปังๆ เอฟ ซี แล้วก็เบิ่งแล้วรวยก็ได้
จ้าแม่นิดขอบคุณค่ะคือกันค่ะ
อ่ารวยรวย จ้า
สวัสดีค่ะ
มาค่ะค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า เอฟ ซี เพิ่นว่าอย่าลืมตามอันอาจารย์เคยทำได้โค้งสุดท้ายให้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
จ้า
ก็ให้หลักร้อยไปอีกแหละครับ
ได้ค่ะ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
วงเล็บที่หนึ่งห้าศูนย์
จ้า
กับห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
ครับแล้วก็ศูนย์เก้า
แล้วก็ศูนย์เก้า
ครับ
จ้า
กับล่าง
ค่ะ
ล่างหกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ด
อะไรนะคะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
วงเล็บที่หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะวงเล็บค่ะ
กับเจ็ดหนึ่งครับ
กับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่แค่นี้ที่อัน เบิ่งแล้วรวย
อ่า จ้า
แค่นั้นเนาะ
จ้าจ้าได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์หลายๆนะคะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางอ่าในคลิปนี้มีสองแนวทางนะคะกสิมีแนวทางแรกเนี่ยเป็นของคุณแม่มีนบุรีค่ะมื้อนี้คุณแม่มีนบุรีเรามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะ เอาของคุณแม่มีนบุรีนะคะบนวิ่งเจ็ดกับสองพี่น้องคะบนวิ่งเจ็ดกับสองนะคะคุณแม่เล่าอ่าเน้นเจ็ดได้พี่น้องเด้อมาครบบนค่ะมาครบบนมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะหลักร้อยค่ะมีหก เจ็ด แปดนะคะพี่น้องคะหก เจ็ด แปด มานี่จับคู่นะคะคุณแม่เล่าเอาอ่าหลักร้อย เป็นเจ็ดกับแปดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องมักหกนี่เอามาใส่สองคู่นี้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามักหกนะคะพี่น้องคะเพราะว่าหลักร้อยของคุณแม่นี่เราก็มา มาดีคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของคุณแม่นะคะชุดบนค่ะมีเจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สอง เจ็ด สอง แปด สองนะคะตัวกันหนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด สองคุณแม่มีนบุรีแล้ววงกลมอยู่ที่เจ็ด แปด สองกับแปด เจ็ด สองพี่น้องคะล่างค่ะบัดนี้พี่น้องล่างวิ่งสามกับแปดค่ะวงกลมอยู่ที่สามนะคะ มาครบล่างค่ะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้าจับคู่ล่างนะคะมื้อนี้คุณแม่เราเน้นให้สองคู่คือสาม แปดกับสาม เก้านะคะเน้นสาม เก้าด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาแนวทางต่อมานะคะเป็นแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้ค่ะพี่น้องคะอาจารย์เคยทำได้เนาะพี่น้องเนาะ ชุดบนนะคะบน เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์กับศูนย์ เก้าพี่น้องคะอาจารย์เล่าวงกลมอยู่ที่หนึ่ง ห้า ศูนย์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้ชุดล่างค่ะหก เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่งอาจารย์วงกลมอยู่ที่หก เจ็ดกับเจ็ด หนึ่งนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะจังใดกะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณา ถ้ามักถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของทั้งสองแนวทางสองอาจารย์นะคะนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมีโชคมีลาภถือรางวัลใหญ่ไปน้ำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งสองแนวทางสองอาจารย์มื้อนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแม่มีนบุรีค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมันเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ